เคยรู้ไหมครับว่าเล่นเครื่องบินซูสามสิบเวลาเราเลี้ยวแล้วทำไมหัวมันมุดแล้วก็ตกลงไปเลย เพราะอะไรนะครับผม วิธีการเลี้ยวนะครับผมสำหรับคนที่หัดเล่นเครื่องบินซูสามสิบหรือมือใหม่ หรือคนที่เล่นเก่งแล้ว เคยเล่นแต่เครื่องบินเทรนเนอร์แล้วไม่เคยเล่นเครื่องบินพวกซูสามสิบ F หนึ่งหนึ่งเจ็ดพวกมิกยี่สิบเก้าพวกนี้นะครับผม เวลาเลี้ยวแล้วมัน หัวมุดหรือมันเลี้ยวเร็วมันก็ตกเลยนะครับผม ก็คือเวลาเลี้ยวเครื่องบินนะครับผมถ้าเรายังไม่เคยเล่นหรือกำลังเริ่มหัดเล่นเนาะเวลาเลี้ยวเราจะกดค้างอย่างนี้นี่ กดค้างนี้ กดค้างเป็นวิธีที่ผิดนะครับผม ถ้ากดค้างนี้ปุ๊บมันจะเป็นควงสว่านเลย กดค้าง แต่ถ้ามันอยู่บนมันอยู่สูงเครื่องบินอยู่สูงอยู่บนท้องฟ้า ถ้าอยู่สูงไม่เป็นไรนะครับ มันก็จะควงสว่าน แต่ถ้ามันอยู่ต่ำมันก็จะลงมุดดินไปเลย เวลาเลี้ยวนะครับผม ให้เราค่อยๆเลี้ยวตรงนี้เนาะนี่ดู ค่อยๆเลี้ยว มันก็จะเลี้ยวไปนิดนึงแล้วก็ปล่อยเครื่องบินก็เลี้ยวไป ถ้าเลี้ยวขวาแล้วก็กดค่อยๆเลี้ยวขวา มันก็จะค่อยๆเลี้ยวไป ห้ามกดค้างนะ ถ้ากดค้างนี่มันจะเป็นควงสว่านแล้วก็จะมุดทิ่มไปเลยแล้วก็จะทำให้เครื่องบินตก ก็เป็นเทคนิคการเล่นเครื่องบินซูสามสิบนะครับผม โอเคครับ